วิธีการยกทีละเยอะๆมันก็มีเทคนิคของมันนะครับถ้าเรายกไม่ ไม่เป็นนะครับไข่ก็อาจจะแตกได้หรืออาจจะมีปัญหากับเอวกับหลังของเราได้นะครับถ้าเราจะก้มยกแบบนี้ได้ไหมก็ได้นะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเอวได้ ก็เลยไม่แนะนำนะครับวิธีการ ทุกวันเสาร์ผมจะส่งไข่ไก่ให้กับลูกค้าในโซนตำบลท่าเรือนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นจำพวกร้านขายของชำนะครับหรือว่าร้านโชห่วยซึ่งเป็นลูกค้าขาประจำทั้งสิ้นนะครับที่ผมจะไปส่งก็เลยถือโอกาสนะครับตอนนี้ผมก็กำลังจะ จัดไข่ไก่ขึ้นรถนะครับเพื่อจะไปส่งให้ลูกค้าแต่ละร้าน ก็เลยจะทำคลิป นะครับแนะนำเพื่อนๆที่อยากจะทำธุรกิจค้าส่งไข่ไก่นะครับรายย่อยก่อนจะจัดไข่ขึ้นรถเราก็ต้องวางแผนแล้วก็ต้องมีเคล็ดลับวิธีการวันนี้ผมมาบอกเคล็ดลับวิธีการเตรียมตัวก่อนจะไปส่งไข่ไก่ให้กับลูกค้าของเรากันนะครับว่ามีเคล็ดลับแล้วก็ขั้นตอนอย่างไรกันบ้างนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับไป เคล็ดลับในข้อแรกนะครับสำหรับการที่เราจะไปส่งไข่ไก่ให้กับร้านขายของชำเล็กๆเราต้องคำนวณว่าวันนี้ เราจะไปส่งให้กับลูกค้าทั้งหมดกี่ร้าน ร้านหนึ่งใช้ประมาณกี่แผง เราคำนวณแล้วก็จดไว้ในกระดาษนะครับผมจะเรียกว่าโพยนะคนอื่นเรียกว่าอะไรผมไม่รู้แต่สำหรับผมเรียกว่าโพยนะครับแล้วก็โพยเนี่ย มันจะมีทั้ง ชื่อร้านค้าจำนวนร้านค้ากี่ร้าน ร้านไหนใช้ไข่ไก่เบอร์อะไรนะครับเราก็จะเตรียมไข่ขึ้นไปให้เพียงพอกับความต้องการของลูกค้าของเรา ในนี้เราก็ต้องวางแผนการเดินทางด้วยว่าเราจะขับรถไปเส้นทางไหนนะครับ ต้องเรียงลำดับการเดินทางนะครับร้านที่ถึง หลังสุดนะไข่ไก่ร้านที่อยู่หลังสุดไว้ด้านใน แล้วก็ไล่ออกมาเรื่อยๆนี่คือขั้นตอนที่หนึ่งครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัดไข่บนรถนะครับสำหรับร้านที่อยู่ท้ายสุดก่อนนะครับ เอาละครับเพื่อนๆและตอนนี้ผมก็ได้จัดไข่ไก่ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับก็จัดเรียง ไข่ไก่ตาม ตามออเดอร์หรือว่าตาม ความต้องการของลูกค้านะก็วิธีการจัดบนรถนะครับผมก็จะจัดแบบร้านที่ ผมไปถึงก่อนผมจะไว้ด้านนอกนะครับ คือด้านในจะเป็นร้านที่ผมไปถึงหลังสุดนะครับแล้วก็ทยอยถัดมาเรื่อยๆนะครับร้านที่ไปถึงก่อนเพื่อนจะอยู่ด้านนอกนะครับผมจะจัดไว้เพื่อไม่ให้ ยุ่งยากตอนที่เรา จะลงให้ลูกค้าเราไม่ต้องรื้อเข้ารื้อออกนะครับ นะครับก็เลยต้องจัดแบบนี้ วิธีการยกเสียเยอะๆมันก็มีเทคนิคของมันนะครับถ้าเรายกไม่ ไม่เป็นนะครับไข่ก็อาจจะแตกได้หรืออาจจะมีปัญหากับเอวกับหลังของเราได้นะครับถ้าเราจะก้มยกแบบนี้ได้ไหมก็ได้นะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเอวได้ ก็เลยไม่แนะนำนะครับวิธีการที่ถูกต้องนะครับให้เรานั่งนั่งย่อเข่าลง นะครับนั่งย่อเข่าแล้วก็มือ มือสอดไปจับด้านล่างนะครับใช้แรงที่แขนนะครับยกขึ้นมา แบบนี้แล้วก็พาตัวเองขึ้นมาแบบนี้ ยกมาวางโดยที่เราจะไม่ปวดเอวปวดหลังเลยครับ เทคนิคการยกก็ถ้าเราจะยกจำนวนสิบแผงนะครับ เราต้องนั่งย่อเข่าแล้วก็ต้องจับ วิธีการจับก็คือจับด้านที่มีรอยบากนะครับแผงล่างสุดนะครับหรือว่าแผงที่หนึ่งนะครับต้องมีรอยบากแผงที่สองจะเสมอกันและแผงที่สามก็มีรอยบากอีกครับ แผงที่สี่เสมอแผงที่ห้ารอยบากเห็นไหมครับจะวางสลับกันไปเรื่อยๆนะครับกี่แผงก็แล้วแต่นะครับไม่มีปัญหาเกี่ยวกับไข่แตกแล้วก็ตอนยกก็จะยกง่ายด้วยอ่าเดี๋ยวให้ดูครับ ถ้าเรายกที่ด้านที่มีรอยบากนะครับแผงล่างสุดมีรอยบากก็จะยกง่ายเลยครับ นะครับไข่จะไม่แตกเลย นะแต่ว่า ถ้าเราจะยกด้านที่ไม่มีรอยบากหรือด้านที่มันเสมอกันแบบนี้นะครับ จังหวะที่เรายกนะครับ สังเกตดูนะครับแผงมันจะ อ่อนตัวนะครับแล้วมันสามารถที่จะ หนีบ พูดง่ายๆว่า เอ่อมันจะทำให้ไข่แผงเนี้ย แตกได้เพราะว่าน้ำหนักด้านบนมันเยอะนะครับ อ่าดูง่ายๆนะครับ นะครับมันจะหนีบตัวของมันนะครับ แต่ถามว่ายกได้ไหมก็ได้ครับแต่ว่าถ้าไข่ โอกาสที่จะเสียหายมีแน่นอน ก็เลยแนะนำให้ยกด้านนี้นะครับเคล็ดลับง่ายๆแล้ววิธีการยก นะครับแล้วก็ยกแรงที่แขนแล้วก็ชูขึ้นนะครับใช้แรงที่หน้าอกนะครับให้มันมาพักแรงอยู่ที่หน้าอกของเรา นะมันจะได้ไม่ไม่หนักมากนะครับเราไม่ปวดเอวด้วย นะครับแล้วก็ไปส่งให้ลูกค้า นี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเช้าของวันที่สองวันนี้นะครับ ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ต้องการทำอาชีพหรือว่าหารายได้เสริมจากการขายส่งไข่ไก่หรือว่าขายปลีกไข่ไก่นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยากรู้เรื่องอะไรให้ผมทำคลิปอะไรแนะนำก็บอกได้นะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย